คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ไม่ว่าจะพยายามทำงานหนักแค่ไหน เงินเดือนขึ้นเท่าไหร่ หรือประหยัดแค่ไหน แต่เงินก็ยังไม่พอใช้ หรือคุณก็ยังไม่มีอิสระทางการเงินอย่างที่หวัง เรามักโทษว่าเป็นเพราะเงินเดือนน้อย หรือเศรษฐกิจไม่ดี แต่ผมอยากชวนคุณมามองให้ลึกกว่านั้นครับ รากเหง้าของปัญหาทางการเงินส่วนใหญ่ ไม่ได้อยู่ที่เงินครับ แต่อยู่ที่ความคิดและการจัดการเวลาที่เรามี เราใช้เวลาไปกับเรื่องที่ไม่สำคัญ เราตัดสินใจทางการเงินด้วยความรีบร้อน และเราปล่อยให้ความขี้เกียจทางความคิดมาบงการการใช้ชีวิต ใน part ที่ 1 นี้ เราจะมาวิเคราะห์ว่ากับดักคนจนที่แท้จริงนั้นทำงานอย่างไร เราจะมาเรียนรู้การจัดการเงินด้วยเกณฑ์ง่ายๆ 2 ข้อคือ 1. ความจำเป็น 2. ความเร่งรีบ และสุดท้ายเราจะนำเสนอสูตรทางการเงินพื้นฐานที่สุดคือ หาให้ได้มากกว่าที่ใช้ ถ้าทำไม่ได้ให้ใช้เท่าที่มี และกับดักคนจน ไม่ใช่แค่มีรายได้น้อยเพียงอย่างเดียว แต่คือการบริหารทรัพยากรที่มีอย่างจำกัด ได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพ วันนี้เราจะมาคุยถึงวิธีการแก้ไขต่างๆ ใน EP นี้กันครับ
กับดักที่ 1 ความขี้เกียจทางความคิด เราชอบที่จะซื้อความสะดวกสบายด้วยเงิน โดยที่เราไม่ได้ประเมินต้นทุนที่แท้จริงเลย การที่เรายอมจ่ายดอกเบี้ยบัตรเครดิตสูงลิ่ว เพราะขี้เกียจจัดระเบียบหนี้ หรือขี้เกียจหาแหล่งเงินกู้ที่ดอกเบี้ยต่ำกว่า เราแลกความขี้เกียจในการหาข้อมูล กับอนาคตทางการเงินของเรา หรือบางคนหนักกว่านั้น คือแค่อยากได้ของที่ต้องการ แต่ไม่จำเป็น นี่คือการที่คนเรามักเลือกทางที่ง่ายที่สุดในปัจจุบัน แต่แพงที่สุดในอนาคต เรามักจะเข้าใจว่าความจนคือการขาดเงิน แต่ในความเป็นจริง กับดักคนจนนั้นไม่ได้มีแค่เรื่องของบัญชีธนาคารเพียงอย่างเดียว แต่มันเป็นเรื่องของระบบความคิดที่ถูกความขาดแคลนครอบงำ มันคือการมองชีวิตในระยะสั้นเกินไป จนเรามองไม่เห็นโอกาสที่จะหลุดพ้นในระยะยาว เราจะมาผ่าตัดทำความเข้าใจว่า ความจนส่งผลกระทบต่อสมอง และการตัดสินใจของเราอย่างไร เราจะมาดูกรณีศึกษาที่แสดงให้เห็นว่า ความเครียดจากความขาดแคลน บีบให้เราตัดสินใจผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้อย่างไร และสุดท้ายเราจะเริ่มต้นสร้างพื้นที่ว่างทางความคิด ที่จำเป็นต่อการวางแผนชีวิตใหม่ ถ้าพร้อมแล้ว มาร่วมกันสำรวจกับดักทางความคิดที่มองไม่เห็นนี้กันครับ
นักวิจัยด้านเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมได้ชี้ให้เห็นว่า ความขาดแคลน ไม่ว่าจะเป็นการขาดแคลนเงิน เวลา หรืออาหาร มีผลกระทบต่อสมองของเราอย่างรุนแรง เมื่อสมองถูกครอบงำด้วยความขาดแคลน มันจะเกิดอุโมงค์ความคิดขึ้นมา เราจะมองเห็นและจดจ่ออยู่แต่กับปัญหาที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้น เช่น การหาเงินจ่ายบิลวันนี้ การซื้ออาหารมื้อนี้ ทำให้เรามองข้ามสิ่งสำคัญอื่น ๆ ที่อยู่นอกอุโมงค์ไปอย่างสิ้นเชิง สิ่งที่เรามองข้ามไปนั่นแหละครับ คือโอกาสในการหลุดพ้น เรามองข้ามการลงทุนในทักษะ เพราะไม่มีเวลาไปเรียน เรามองข้ามการซ่อมบำรุงสิ่งของ เพราะไม่มีเงินในตอนนี้ เรามองข้ามการออมเงินระยะยาว เพราะต้องกินต้องใช้ให้รอดไปวันๆ นี่ไม่ใช่การตัดสินใจที่โง่เขลาครับ แต่มันคือการตัดสินใจที่เกิดขึ้น ภายใต้ความกดดันทางจิตใจสูงสุด ซึ่งเป็นกับดักที่มองไม่เห็น นี่แสดงให้เห็นว่า ปัญหาหลักไม่ได้อยู่ที่ นิสัยที่ไม่ดี แต่เป็นผลจากความเครียดจากความขาดแคลน ที่บีบบังคับให้สมองทำงานได้ไม่เต็มที่ ความจนทำให้เราต้องใช้พลังงานทางความคิด ไปกับการจัดการปัญหาเฉพาะหน้าอย่างมหาศาล ต้องคิดว่าจะหาเงินจากไหน ต้องคิดว่าจะจ่ายบิลไหนก่อน ต้องคิดว่าจะทำอย่างไรให้อาหารพอถึงสิ้นเดือน พลังงานที่ควรจะใช้ไปกับการวางแผนการลงทุนในชีวิต การหาความรู้ หรือการพัฒนาอาชีพ ถูกนำไปใช้หมดแล้วกับการเอาตัวรอดรายวัน นั่นเอง นี่คือวงจรที่ทำให้คนจนยังคงอยู่ในวงจรนั้นอย่างน่าเศร้า
เราไม่สามารถแก้ปัญหาทางการเงินได้ ถ้าเราไม่แก้ปัญหาทางความคิดก่อน การหลุดพ้นจากกับดักคนจน จึงต้องเริ่มจากการสร้างพื้นที่ว่างทางความคิด หรือพูดง่ายๆ คือ หาเวลาให้สมองได้คิดเรื่องที่จำเป็นมากยิ่งขึ้น แนวทางการปฏิบัติแรกในการจัดการภาระทางความคิดคือ ลดจำนวนปัญหาที่คุณต้องคิดในแต่ละวัน เพื่อให้มีพลังงานเหลือไปใช้กับการเติบโต 1. การจ่ายบิลรวม พยายามรวมการจ่ายบิลทั้งหมดให้เป็นวันเดียวในแต่ละเดือน เพื่อลดจำนวนครั้งที่คุณต้องคิดและกังวล 2. การวางแผนอาหารล่วงหน้า การรู้ว่าคุณจะกินอะไรใน 3 วันข้างหน้า จะช่วยลดภาระการตัดสินใจ และลดโอกาสในการใช้จ่ายเงินเกินความจำเป็นในแต่ละมื้อ แนวทางการปฏิบัติต่อไปคือ การให้ความสำคัญกับการเติบโต ความจนทำให้เราคิดว่า การลงทุนในตัวเองเป็นเรื่องฟุ่มเฟือย แต่แท้จริงแล้วมันคือการหลุดพ้นจากกับดักนี้ จัดสรรเวลาและเงิน 1-10% ของรายได้ เพื่อความรู้หรือทักษะใหม่ ที่จะสร้างรายได้เพิ่มขึ้น และคำนึงไว้เสมอว่า ความจนไม่ใช่สิ่งที่สืบทอดทางสายเลือด แต่มันคือสิ่งที่สืบทอดทางทักษะและความรู้ การลงทุนในตัวเองคือการหยุดวงจรการสืบทอดนี้ กับดักคนจนไม่ได้อยู่ที่การขาดเงินเพียงอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่ความคิดระยะสั้น ที่ถูกความขาดแคลนบีบบังคับให้เกิดขึ้น จงอย่าโทษตัวเองว่าตัดสินใจผิดพลาด แต่จงเข้าใจว่า สมองของคุณถูกโจมตีด้วยความเครียดอย่างหนัก สิ่งที่เราทำได้คือ การสร้างเงินสำรองก้อนเล็กที่สุด เพื่อซื้อพื้นที่ทางความคิดกลับคืนมา
กับดักที่ 2 การจัดการเวลาด้วยความจำเป็นและความเร่งรีบ คนส่วนใหญ่วางแผนการเงินโดยใช้เกณฑ์ที่ผิดพลาด เราใช้เงินกับสิ่งที่อยากได้ตอนนี้ มากกว่าสิ่งที่จำเป็นต่ออนาคต อย่างที่ผมบอกไปข้างต้น เรามาใช้เกณฑ์ 2 ข้อนี้ในการตัดสินใจทางการเงินและการใช้เวลาครับ เกณฑ์ที่ 1 ความจำเป็น สิ่งนี้ขาดไม่ได้จริง ๆ หรือไม่ เกณฑ์ที่ 2 ความเร่งรีบ สิ่งนี้ต้องทำตอนนี้เลยหรือไม่ คนจนทางความคิดมักจะใช้เงินกับสิ่งที่ไม่จำเป็นแต่เร่งรีบ เช่น ซื้อของตามกระแสทันที รีบซื้อรถใหม่ ทั้งที่รถเก่าใช้ได้ แต่คนที่ฉลาดทางการเงินจะใช้เงินและเวลาไปกับสิ่งที่จำเป็นและเร่งรีบ เช่น ลงทุนในสุขภาพ กินอาหารที่มีประโยชน์ ซื้อรถมือสอง แต่ยังสภาพดีเพื่อใช้ในการทำธุรกิจ ส่วนจำเป็นและไม่เร่งรีบ เช่น การลงทุนในทักษะใหม่ การออมเงินระยะยาว เป็นต้น ผู้คนส่วนใหญ่ที่มีปัญหาหนี้มักจะใช้เวลา 80% ไปกับการแก้ปัญหาที่เร่งรีบ เช่น หาเงินมาจ่ายหนี้ที่กู้นอกระบบที่ตัวเองก่อขึ้น และเหลือเวลาเพียง 20%ไปกับการแก้ปัญหาที่จำเป็น เช่น การเรียนรู้ทักษะใหม่เพื่อเพิ่มรายได้ การวางแผนการเงินระยะยาว เมื่อเวลาถูกใช้ไปกับการดับไฟ หรือสิ่งที่เร่งรีบตลอดเวลา พวกเขาจึงไม่มีเวลาไปปลูกป่า นั่นคือสิ่งที่จำเป็น ทำให้วงจรหนี้และความจนหมุนซ้ำไปเรื่อยๆ
สูตรการเงินที่ง่ายที่สุดในวันนี้คือ หาให้ได้มากกว่าที่ใช้ นี่คือความจริงที่หนีไม่พ้นครับ ถ้าคุณไม่สามารถทำได้ แสดงว่าคุณต้องหาเพิ่ม นั่นคือลงทุนในทักษะ ถ้าทำไม่ได้ให้ใช้เท่าที่มี นี่คือการยอมรับความจริง และการสร้างขอบเขตทางการเงินอย่างเด็ดขาด กับดักคนจนจึงเป็นปัญหาที่เกิดจากการบริหารเวลาและความคิดที่ไม่ดี จนทำให้เงินต้องไหลออกจากกระเป๋าอย่างไม่หยุดหย่อน เราต้องเปลี่ยนความขี้เกียจทางความคิด ให้กลายเป็นการกระทำที่ถูกต้อง การเปลี่ยนจากการเป็นเหยื่อของกับดักคนจน มาเป็นผู้ควบคุมชีวิต ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนวิธีใช้เวลาและเงินอย่างเด็ดขาด ในภาคปฏิบัติ การใช้เมทริกซ์จำเป็นและเร่งรีบในการตัดสินใจ สร้างตารางการตัดสินใจ 4 ช่องนี้ขึ้นมาในหัวของคุณ 1. จำเป็น บวกกับเร่งรีบ จงทำทันที เช่น จ่ายค่าเช่าบ้าน ค่ารักษาพยาบาล 2. จำเป็นบวกไม่เร่งรีบ จงวางแผนและทำ เช่น ออมเงิน ลงทุนในทักษะ วางแผนอาหาร นี่คือสิ่งที่คนจนทางความคิดละเลย 3. ไม่จำเป็นบวกเร่งรีบ จงพยายามหลีกเลี่ยง เช่น ซื้อของตามโปรโมชั่นลดราคา 4. ไม่จำเป็นบวกไม่เร่งรีบ จงละทิ้ง เช่น ไถสื่อสังคมออนไลน์นานๆ หรือดูรายการทีวีที่ไม่ให้คุณค่า คนที่ประสบความสำเร็จทางการเงิน จะใช้เวลาส่วนใหญ่ในช่องที่จำเป็นบวกเร่งรีบ และจำเป็นบวกไม่เร่งรีบ เพราะนั่นคือการสร้างอนาคต การที่คุณยอมสละความขี้เกียจทางความคิดเพียงเล็กน้อยในวันนี้ จะทำให้คุณมีเงินและเวลาเป็นอิสระในวันหน้า
ในภาคปฏิบัติ 2 การเอาชนะความขี้เกียจทางความคิด โดยการทำให้เป็นระบบ เช่น เปลี่ยนการวางแผนให้เป็นอัตโนมัติ เมื่อได้รับเงินเดือน ให้ตั้งค่าการโอนเงินออม หรือการลงทุนอัตโนมัติทันที เพื่อตัดปัญหาความขี้เกียจทางความคิด ในการตัดสินใจออมเงินทุกเดือน หรือใช้กฎ 72 ชั่วโมง เมื่อคุณอยากซื้อของที่ไม่จำเป็น ให้คุณรอ 72 ชั่วโมง ถ้าคุณยังต้องการมันอยู่ และเงินเหลือจากส่วนจำเป็น ให้ซื้อได้ การรอเป็นการเอาชนะความรีบร้อนทางอารมณ์ สรุปใจความสำคัญใน part 1คือ กับดักคนจนที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินในกระเป๋า แต่อยู่ที่การที่เรายอมให้ความขี้เกียจทางความคิด และความรีบร้อนทางอารมณ์ มาบงการการใช้เวลาและเงินของเรา
เราไม่สามารถแก้ปัญหาทางการเงินได้ด้วยการทำงานหนักขึ้นเพียงอย่างเดียว เราต้องแก้ที่วิธีคิดและวิธีใช้เวลาของเรา จงอย่าหลอกตัวเอง ถ้าคุณยังไม่สามารถหาให้ได้มากกว่าที่ใช้ คุณต้องกลับไปที่สูตรที่ 2 ทันที คือใช้เท่าที่มี ใน part 2 เราจะมาเจาะลึกวิธีการทวงคืนพลังชีวิต เราจะมาดูกันว่า เราจะเปลี่ยนไอ้เวลาว่างที่สูญเสียไปกับการกระทำที่ไม่จำเป็น ให้กลายเป็นมูลค่าที่สร้างรายได้ และโอกาสได้อย่างไร และสร้างระบบชีวิตที่ยั่งยืนอย่างไร ผมขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้คุณสำรวจตัวเองไว้ดังนี้ คือ ในเดือนที่ผ่านมา คุณใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นแต่เร่งรีบ หรือไม่จำเป็น และไม่เร่งรีบเท่าไหร่ ลองทบทวนดูนะครับ
ใน part 1เราวิเคราะห์ปัญหา และสร้างกรอบป้องกันเบื้องต้นด้วยเกณฑ์ ความจำเป็นและเร่งรีบแล้ว ใน part 2นี้ เราจะก้าวไปสู่การปฏิบัติขั้นสูงสุด นั่นคือ การทวงคืนพลังชีวิต และการสร้างระบบชีวิตใหม่ ที่ทำให้เงินทำงานแทนเราได้จริง เราจะทำอย่างไรให้เวลาว่างที่เราเคยมองข้าม กลายเป็นมูลค่าที่สร้างรายได้และโอกาสได้อย่างไร และใช้สูตรที่ดีที่สุดคือ หาให้ได้มากกว่าที่ใช้ ถ้าทำไม่ได้ให้ใช้เท่าที่มีใน part 1ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ปัญหาคือคนส่วนใหญ่ติดอยู่ที่สูตรหลัง คือไม่รู้ว่าจะหาเพิ่มได้อย่างไร อย่างที่ผมได้กล่าวไว้ว่า ให้จัดสรรเวลาและเงิน 1-10%ของรายได้ เพื่อความรู้หรือทักษะใหม่ที่จะสร้างรายได้เพิ่มขึ้น เริ่มจากให้จำไว้เสมอ ความรู้คืออำนาจ การต่อรอง นี่คือหัวใจสำคัญ ถ้าคุณมีความรู้ คุณจะมีอำนาจในการต่อรองกับใครก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่มี คุณจะไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรได้เลย ตัวอย่างให้เห็นภาพเช่น เรื่องวุฒิการศึกษา สมมุติบริษัทต้องการคนจบปริญญาตรี แต่คุณจบม.3 คุณก็ไม่สามารถสมัครงานนั้นได้เลย แต่ถ้าบริษัทต้องการคนวุฒิม.3 แต่คุณจบปริญญาตรี คุณมีสิทธิ์เลือกในการตอบตกลงหรือไม่ เพราะคุณมีความรู้ที่เกินกว่าความต้องการพื้นฐานของตลาดแล้ว ยกตัวอย่างเรื่องทักษะอาชีพ ถ้าคุณซ่อมไฟได้ แต่ลูกค้าต้องการคนซ่อมทีวีได้ด้วย คุณก็ไม่สามารถรับโอกาสนั้นได้เลย แต่ถ้าคุณซ่อมทีวีได้เช่นกัน นั่นเป็นการขยายขอบเขต และสิทธิ์ในการได้รับโอกาสของคุณออกไปอีก นี่คือการสร้างมูลค่าให้กับเวลาว่างของคุณ
คุณต้องเข้าใจว่าความเก่งสามารถมาได้สองทาง ได้แก่ เก่งรอบด้าน มีความรู้หลากหลาย เพื่อรับโอกาสได้มากที่สุด ซึ่งความรู้ในปัจจุบันนี้ก็สามารถหาเพิ่มได้ง่าย ๆ ถ้าเรามีความขยันหมั่นศึกษาหาความรู้ เก่งแบบสุดขั้ว เก่งเพียงอย่างเดียวก็ไม่ผิด แต่คุณต้องเก่งให้จริง เก่งแบบอันดับหนึ่งของอำเภอ ของจังหวัด หรือของประเทศ แบบนั้นก็ได้เช่นกัน เพราะคุณจะกลายเป็นผู้ไม่มีคู่แข่งในตลาดนั้นไปเลย การที่คุณใช้เวลาว่างไปกับการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ คุณกำลังซื้ออำนาจการต่อรองในอนาคต ผมจะเปรียบเทียบวงจรชีวิตระหว่างคนรวย และคนจนทางความคิดให้ฟัง วงจรชีวิตคนจนทางความคิด ใช้เวลาว่างไปกับการผ่อนคลาย จนเสียโอกาสในการเพิ่มทักษะทำให้รายได้ไม่เพิ่ม พอรายได้ไม่เพิ่มก็ทำให้ไม่มีอำนาจต่อรอง วงจรชีวิตคนรวยทางความคิด ใช้เวลาว่างไปกับการลงทุนในทักษะและระบบ เป็นการสร้างอำนาจต่อรองทำให้รายได้เพิ่มแบบทวีคูณ และมีเวลาว่างมากขึ้น คุณต้องทำลายวงจรแรกด้วยการเปลี่ยนการผ่อนคลายที่ไร้จุดหมาย ให้เป็นการสร้างความรู้ในเวลาว่าง
เมื่อคุณเริ่มลงทุนในความรู้ คุณอาจจะเจอปัญหาและภาระมากมายเข้ามาพร้อมกัน นี่คือจุดที่คุณต้องนำความใจเย็นเข้ามาใช้ในการจัดการ ถ้าคุณยังไม่เก่งพอที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างพร้อมกัน จงใช้ความใจเย็นและยอมรับความจริงที่ว่า คุณต้องจัดลำดับความสำคัญ
สูตรแก้ปัญหาคือ จงเลือกแก้ปัญหาที่เล็กที่สุด หรือง่ายที่สุด ที่จะสร้างผลกระทบที่ใหญ่ที่สุดให้กับสถานะทางการเงิน หรือเวลาของคุณก่อน ตัวอย่าง ถ้าคุณมีหนี้หลายก้อน และพยายามจะจัดการทุกก้อนพร้อมกัน คุณจะเครียดและล้มเหลว แต่ถ้าคุณใจเย็นและเลือกแก้หนี้ก้อนที่ดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อนเพียงก้อนเดียว นั่นคือการแก้ปัญหาที่ถูกต้องที่สุดตามลำดับความสำคัญ
จำไว้ครับ ถ้าคุณใจร้อน คุณจะพยายามแก้ทุกปัญหาพร้อมกัน และจบลงด้วยการแก้ไม่ได้เลยสักอย่าง คุณต้องสร้างระบบชีวิตใหม่ และการใช้ชีวิตตามหลักการใช้เท่าที่มีอย่างเคร่งครัด จะเป็นการก้าวออกจากกับดักคนจนอย่างยั่งยืน เพราะการสร้างระบบจะทำให้การตัดสินใจที่ถูกต้องเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ สรุปการจัดลำดับความสำคัญของทรัพยากร 1. ลำดับการใช้เวลาว่าง ลงทุนในทักษะเพื่อเพิ่มสร้างอำนาจต่อรอง ไปจนถึงการดูแลสุขภาพ และใช้เวลาการผ่อนคลายอย่างมีคุณค่า 2. ลำดับการใช้เงิน คือออมและลงทุนก่อน ต่อมาก็ค่อยจ่ายค่าใช้จ่ายจำเป็น สุดท้ายคือค่าใช้จ่ายไม่จำเป็น คือเหลือเท่าไหร่ใช้เท่านั้น อย่าลืมกฎสำคัญที่สุดคือ การยอมรับความจริงว่าเราต้องใช้เท่าที่มี
ความกล้าหาญที่แท้จริง คือความกล้าที่จะยอมรับว่า ถ้าคุณยังอยู่ในช่วงที่ใช้เท่าที่มี จงยอมรับมันอย่างภาคภูมิใจ ซึ่งการที่คุณยอมใช้ชีวิตตามหลักการใช้เท่าที่มี เป็นการแสดงออกถึงความซื่อสัตย์ต่อสถานะทางการเงินของคุณอย่างกล้าหาญ ซึ่งเป็นการป้องกันความรีบร้อนทางอารมณ์ และเป็นก้าวแรกที่แข็งแรงที่สุดในการสร้างอิสรภาพ สรุปใจความสำคัญใน part 2คือ การออกจากกับดักคนจนอย่างยั่งยืน ไม่ได้มาจากโชคชะตา แต่มันมาจากการลงทุนในความรู้ เพื่อสร้างอำนาจการต่อรอง และความใจเย็นในการจัดการปัญหา
เน้นย้ำเป็นครั้งสุดท้าย อีกครั้ง ถ้าคุณมีความรู้ คุณจะต่อรองกับใครก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่มี คุณไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรได้เลย จงอย่าใจร้อน ถ้าคุณยังไม่เก่งพอที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างพร้อมกัน จงใจเย็น ค่อยๆ จัดลำดับความสำคัญ และแก้ปัญหาที่สำคัญที่สุดก่อน สู่ชีวิตที่ถูกต้อง ใช้เวลาว่างในการลงทุนในทักษะ เพื่อให้คุณสามารถหาให้ได้มากกว่าที่ใช้ ผมขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้คุณใช้เป็นเข็มทิศนำทางให้กับชีวิตคุณ คุณจะจัดสรรเวลาว่างในสัปดาห์หน้าอย่างไร เพื่อให้คุณได้ลงทุนในทักษะที่จะนำคุณไปสู่การหาเงินให้ได้มากกว่าที่ใช้อย่างจริงจัง และอย่าลืมสิ่งที่ผมบอกไว้ข้างต้นเสมอคือ จงใจเย็น ทำอะไรได้ทำไปก่อน เริ่มให้ง่ายที่สุด ไม่ต้องคิดการใหญ่ในตอนเริ่ม มันจะทำให้ท้อและไม่ได้เริ่มอะไรสักทีหนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ผมขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ